จากใจกรรชัยวิงวอนเรื่องนี้ เปิดคำพูดหนุ่มกรรชัยขอวิงวอนสังคมเรื่องนี้ปมสมรักและสาว 17 จากประเด็นร้อนฉ่าระหว่างสมรักคำสิงห์กับสาววัย 17 ปีที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก ต่างแสดงความคิดเห็นกันสนั่นโซเชียล โดยวันนี้ 12 ธันวาคม 66 ทางด้านคุณพ่อและคุณตาของสาววัย 17 ปี ออกรายการโหนกระแสพร้อมกับการจอมพลังและนายวัชรินทร์ พนุรัตน์ รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน โดยมีบางช่วงบางตอนพิธีกรรายการหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้แสดงความคิดเห็นบอกว่า สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอวิงวอนจริงๆ ไม่ว่าตัวผู้หญิงหรือฝ่ายชายเขาจะหนีเที่ยวหรือเขาจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยโกหกที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่ท่านคิด สุดท้ายนะวันนี้สมรักก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้จักในวงการ แต่ถ้าเราพูดอย่างตรงไปตรงมานะ วันนี้ผู้เสียหายถือว่าเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นอย่าไปเบลมเหยื่อ สุดท้ายเดี๋ยวกระบวนการยุติธรรมจะตัดสินเอง แล้วถ้าวันหนึ่งคุณกำลังด่าคนนี้ว่าผิด วันหนึ่งศาลท่านตัดสินว่าเขาไม่ผิด คุณจะทำยังไง วันนั้นกลับมาแก้ไม่ได้นะครับ หรือสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ น้องเขาเปิดเห็นขึ้นมาแล้วเขาจบชีวิตตัวเองขึ้นมาหรือทำอะไรขึ้นมา ไม่มีใครรับผิดชอบได้ สุดท้ายคุณก็พูดว่าแสดงความเสียใจด้วยนะ มันชดเชยกันไม่ได้ สิ่งที่ทำได้วันนี้คือหยุดพิมพ์ด่าปล่อยให้เป็นกระบวนการยุติธรรม